วันนี้นะคะเราจะมาเตรียมตัวเป็นคนสวยกันเพราะว่าวันนี้เราจะมาพบกับเจ้าของคอนเซปต์ว่ามาเป็นผู้หญิงที่ตัวจริงสวยกว่าในรูปกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเตรียมตัวเป็นคนสวยกันเพราะว่าวันนี้เราจะมาพบกับเจ้าของคอนเซปต์ว่ามาเป็นผู้หญิงที่ตัวจริงสวยกว่าในรูปกันค่ะ วันนี้มาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะหรือว่า expert ทางด้านทำศัลยกรรมนะคะคุณเอ๋ Surgery นะคะ ติดตามของคุณเอ๋มานานมากๆดูทุกอันเลยแล้วก็รู้สึกว่าคุณเอ๋พยายามโครงหน้าใช่ไหมฮะว่าโครงต้องดีก่อนนะฮะ
อืมใช่ บ้านต้องดีก่อนที่จะใส่เฟอร์เข้าไป
เราได้ปรึกษาว่าคุณเอ๋จริงๆก้าวอยากทำตาคุณเอ๋บอกว่าจริงๆโครงหน้าพี่ต้องละมุนก่อนค่ะ
ใช่โครงหน้าก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของคนไข้เลย อย่างของพี่ก้าวคือพี่ก้าวตั้งโจทย์ไว้แล้วว่าพี่ก้าวอยากจะเป็นผู้หญิงละมุนเพราะว่า
อืม ใช่อยากละมุนนี
เรากำลังจะเป็นคนผอมมาก
ใช่ค่ะ ทีนี้เรามันต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือโครงหน้าของผู้ชายก็จะต่างจากผู้หญิงเนอะมันก็จะใหญ่กว่าแล้วก็ยาวกว่าเราก็ต้องทำโครงหน้าให้เล็กที่สุด
ค่ะ อืม
แต่ว่าเอ๋อะจะไม่เน้นโครงหน้าที่เป็น V shape เอ๋จะไม่ชอบ
อืม
คุณหมอก็ไม่ชอบด้วย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคางยูหน้าสั้นก็จะทำให้เราดูเด็ก
ใช่แต่ก็หน้ายาวมากเลยเพราะโครงหน้าเป็นผู้ชายทีนี้ต้องแก้ยังไงบ้างอะคะ
ก็เทรนหางหางมาก่อน ก็ต้องตัดให้สั้นที่สุด มีฟิลเลอร์อะไรไหมคะ
ไม่แน่ใจอะตอนเด็กๆมันดูใช่
ก้อนใช่มันดูใช่ ซี ที สแกนก่อนแล้วก็ขูดสารที่คางออก
ค่ะ
ลดโหนก ลดกราม ลดคางค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงหน้าดึงคอขึ้นไป เอาไขมันหน้าเหนียงออก ดูดไขมันออกตัดไขมันกระพุ้งแก้ม แล้วก็ฉีดไขมันเข้าไปตามจุดที่มันบุบๆตรงนี้นะคะ ลูกส้ม ร่องแก้ม ใต้คาง ขมับหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะอยู่ได้นานขนาดไหนครับ
ถ้าโครงหน้าเราละมุนแล้ว แล้วเราใส่ไขมันเข้าไปก็อยู่นานนะ
แล้วไขมันธรรมดากับไขมันสเต็มเซลล์ต่างกันยังไงคะ
ไขมันธรรมดาทนน้อยกว่า ไขมันสเต็มเซลล์ก็จะทนเยอะกว่า
advance มาก
advance สุดตาก็จะมีกรีดปรับกล้ามเนื้อ เปิดกรอบหางตา เปิดหางตาล่าง
เป็นชุดมากเลยอะ combo มากแล้วค่าใช้จ่ายจะแบบรุนแรงแค่ไหนคะถ้าเกิดว่าทำขนาดนี้
รุนแรงแค่ไหนหรอประมาณล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท
จริงเหรอฮะ <gasps> ตายได้เลย
แหมสำหรับพี่ก้าวนี่
<laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวรอดูกันนะคะว่ายังไงหลังจาก consult น้องชายพี่เอ๋นะคะหล่อมาก <laughs> นี่นี่พี่สาวหรือคุณแม่คะ
พี่สาวครับ
พี่สาวเก่งมาก
คือไขมันที่เอามาฉีดหน้าก็จะมีจากสองส่วนก็คือจากต้นขากับจากท้องหมอบอกว่าไขมันจากต้นขา stable ที่สุด
ต้นขาด้านใน
ใช่ต้นขาด้านในตรงง่ามขาไขมันจากขาแข็งแรงที่สุดเพราะหมอบอกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามไขมันที่ออกยากที่สุดก็คือไขมันต้นขาอยู่ก็อยู่
ผมก็สามารถดูดออกไปและฉีดให้คนทั้งโลกได้
เป็นไขมันที่ทนทานที่สุดในโลกนี้
<laughs> มันเยอะมาก เหรอ
ที่ไปทั้งทีเดี๋ยวจัดหนักให้เลยทำผงทำผิวให้หมดเอาให้สวย
อุยตายแล้ว นี่คือกลับมาเมืองไทยจำไม่ได้แล้วนะ
มาก็คือล้างละครเองใช่
<laughs> เลื่อนขั้นจากผู้จัดสู่นักแสดงหลัก <laughs> ยังไงถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวก็ทิ้ง contact ของคุณเอ๋ไว้ให้ด้านล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราไปถึงเกาหลีแล้วจะเป็นยังไงต่อไปอุ๊ยกำลังเพลินเลยใช่ไหมคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะอย่างที่เขาบอกทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้รอเลยละคะก็ตามไปเลยสิคะ เดี๋ยวรอเตรียมบินเกาหลีค่ะพา ที่ตื่นเช้าคือนกที่จะไปทำหน้าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่โซลเกาหลีใต้นะคะเพื่อไปทำหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะยังไงบ้าง อันนี้เราไปกับคุณเอ๋ซูเจอรี่นะคะ เดี๋ยวจะไปพาไปเจอคุณเอ๋ด้วย แล้วก็เราจะไปพบหมอวันที่ สิบเก้า ตอนเช้า วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะ แล้วเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ นะคะ เข้ามาที่เกาหลีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกำลังไปเช็คอินที่โรงแรมนะคะ
อันนี้มันหย่อนอยู่นะ เปลือกหนังตาบนเรามันหย่อนนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะปรับตาให้สดใสขึ้นนะคะ และที่หย่อนอยู่คุณหมอก็จะเก็บเข้าไป ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปอย่างที่คุณหมอโชว์ให้ดูนะคะ ในส่วนของตาล่างนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะมีรอยกรีดนิดนึงนะคะ แต่แต่แบบเก็บแผลให้สวยนะคะ ตรงขอบตานะคะ แล้วคุณหมอก็จะเข้าไปจัดเรียงไขมันและส่วนไหนที่มันเกินออกมา คุณหมอก็จะตัดไขมันส่วนเกินออกไปให้ด้วย
좀 넉넉하게 네, 그렇게 할게요.
ค่ะ คุณหมอก็จะทำให้ละมุนขึ้น เหลาฮัมให้ด้วยนะคะ เหลาฐานจมูกให้ด้วย แล้วก็ตัดปีกจมูก ตัดลดปีกจมูกให้เข้ารูปกับทรงจมูกที่คุณหมอจะทำให้นะคะ
คุณหมอแล้วสรุปว่าวันนี้ก็จะเป็นตาบนตาล่างและจมูก
ค่ะ
สามรายการ
ชุดเล็ก
ใช่พี่แก้
แต่ก็ไม่เล็ก
เล็กอยู่แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าของเราก็จะเป็นแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลืออยู่เราบอกคุณหมออีกทีว่าขอเกาหลีจริงจัง
อยากได้ละมุนอยากได้ละมุน
แต่จริงๆความเกาหลีหรือความฟอความฟอมันไม่ได้อยู่ที่รอบหน้ามันอยู่ที่รอบนี้
เอาเหรอคะ
คือตากับจมูกใช่เพราะว่าโครงหน้าเราทำให้มันละมุนอยู่แล้ว
อ๋อ
โครงหน้าเนี่ยเราเน้นแค่ละมุนไม่แข็งไม่ผู้ชายและไม่แก่
เลิศ
อ่าโครงหน้าของพี่ก้าวคือหน้าพี่ก้าวทั้งหมดอาจจะเข้าที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เปลี่ยนแน่ๆค่ะคือปีหนึ่ง
ฮะ เอาเหรอทุกอย่างมันจะเข้าที่ปีหนึ่งเลยเหรอ่ะ
ใช่ ว่ามันจะออกมาได้สวยแค่ไหนอันนี้ก็จะต้องแบบแล้วแต่ฝีมือคุณหมอแล้วก็บุญพาวาสนาส่ง
โอ้ตายละไปบนที่ไหนก่อนไหมฮะ
<laughs> บนมาหลายคนละ <laughs> โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรารอส่งพี่ก้าวเข้าห้องผ่าตัดกันค่ะ
엘오브이를 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를 붙여보
เราจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ฝากทุกคนจำหน้านี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวออกมาจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วค่ะ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็หนาวมากด้วยเหมือนกันตอนนี้ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะค่ะจ้ะ
หายใจไม่ออกเลยอะเมื่อคืนคือนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ ตอนนี้กลับมาอยู่ที่ห้อง พร้อมกับใบหน้าบอบช้ำ เพราะว่าเมื่อคืนสิ่งที่ทำก็คือทำตา ทำจมูก ทำนม นมคืองานแก้นะคะ นี่คืออุดจมูกอยู่หายใจทางปาก คืนนี้เป็นคืนที่สองที่ต้องนอนแบบนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เช้า จะไปถอดผ้าก๊อซออกจากในรูจมูก แล้วก็คิดว่าจะหายใจถนัดกว่านี้นะคะ เอาเขาทาผิวให้ด้วยนะ รู้สึกว่าว่าเขาฉีดเอ็กโซโซมให้ด้วยเขาบอก เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ พรุ่งนี้ไปทำแผลจะถ่ายมาให้ฝาก ก่อนไปดูนะคะ ฝากในสภาพนี้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ก่อนนะคะ
เจ็บนิดนึงนะครับ เจ็บนิดนึง เพราะว่าคราบเลือดมันแข็งนะครับ
ตอนนี้ก็เอาผ้าก๊อซที่อุดจมูกออกแล้วนะคะ ก็ทำแผลอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อเสื้อกันหนาวเพื่อจะได้ออกไปเดินเล่นได้ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นไงต่อไปอยู่ค่ะ ตอนนี้ถนนก็ลื่นมากหิมะตก โอ๊ย หาข้าวทาน ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้กินอะไรเนาะ เดี๋ยวไปรอดูว่าจะได้กินอะไรกันนะคะ เออเฟ่เหรอ อันนี้ถ่ายอะไร
<laughs> ถ่ายไว้กำลังจะกลับโรงแรม
อ๋อเหรอ กลับมาแล้วค่ะกินข้าวเสร็จแล้ว อิ่มมากต้องขอไปนอนพักล่างนิดนึง เติมน้ำให้ผิว
เอาน้ำให้ผิวไปค่ะ
ป่ะ ตี้คริสต์มาสอีฟกับสองสาวเล่าเรื่องนะคะวันนี้ ก็คืออยู่กับน้องแหวนผู้ช่วยนะคะ เราก็คือปาร์ตี้คริสต์มาสก็คือหมูย่าง
หมูย่าง
ที่เซมาเอิญที่มีที่เมืองไทยอยู่แล้ว แต่ก็มากินที่นี่ เพราะอยากกินไส้ย่าง แต่ประเด็นก็คือไส้หมด เดียว เศร้ากว่าเดิม เรื่องมันเศร้าเล่าแล้วครับ นี่นะคะกิมจิเจ็ดนาทีในตำนานของเซมาอึนนะคะ แล้วก็ต้องตักน้ำแล้วก็เดี๋ยวก็คลุกเข้าไปนะคะคลุกเสร็จนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้เลย แล้วก็อีทได้เลย ฉ่ำๆอ้าอร่อยนี่ค่ะ
นะคะ พริกหนึ่ง
แบบอากาศมันหนาว มันต้องซดน้ำหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ คนจริงต้องห้าช้อน หกแถม
โอ้โห สงสารแล้วอันนี้สงสารแล้วนะคะ
สงสารไต เดี๋ยวจะได้รู้เลยว่ามันอร่อยขนาดไหน
โอ้ ค่ะ
ตอนนี้นะคะ มื้อสุดท้ายก่อนที่จะต้องอดอาหาร แล้วก็ไปพักขึ้นเขียงพรุ่งนี้ ขอเลือกอาหารไทยเลยช่ำๆเรามาดูว่ากินอะไรบ้าง นี่ผัดกะเพรานะคะ ไข่ดาวไม่สุกตามสไตล์คนไทยที่เราชื่นชอบ เตี๋ยวเนื้อนะคะ น่าทานมาก เขียวหวานเนื้อนะคะ และทอดมันกุ้ง
แหละ แบบ
ฉ่ำแบบจุก
แบบจุก
แบบคนหิว แบบคนโลภ
เหมือน The Last Supper
ใช่ เริ่มเหรอ อยู่ที่ร้าน Amazing ไทยนะคะ ที่เกาหลีอยู่ตรงกังนัมเลย ใครสนใจก็มาทานได้นะคะ มันเลิศ
แซ่บ
มันเลิศมาก
รสชาตินี้แหละเนาะ เราจะไปไหนกันคะ
อากาศหนาวขนาดนี้ทำอะไรได้คะ กินไอติมค่ะ ไปเดี๋ยวจะกินให้ดู วิ่งมาคือขออย่างเดียว อย่าชนหน้ากูนะขอร้อง แต่นมอ่ะไม่ไหวนะทำอีกไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้นะ
รับผิดชอบนะเอากับเมียเลยนะ
โอ้ย
ที่คอนเทนต์ของเรา เริ่มล่ะ
เริ่มเลย
สั่งมากินที่ห้องเหรอ สวรรค์
ที่สุด ส่งถ่ายได้แบบ สุดยอด complete
ก็ทำหน้าที่นี่อย่างเต็มที่แล้ว ช่ำ วันนี้แล้วนะคะ พาอีบันทองไปแดนประหารแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้อยู่กับพี่หลิวนะคะ เอเซอร์เจอรี่ค่ะ พี่หลิวหนีทำไมคะ แล้วก็น้องแหวนผู้ช่วยนะคะ นำไปแล้วค่ะ เรากำลังจะ ไปที่โรงพยาบาลนานะฮอสพิทอลนะคะ เพื่อที่จะ ทำโครงหน้าดึงหน้า แล้วก็เติมไขมันสเต็มเซลล์นะคะ ของจริงวันนี้ เผาจริงแน่นอน อันนี้ที่ทำมาตาจมูกคือเผาหลอกเบาๆ เสี่ยงมากเลยอะแก เอาจริงๆ กลัวเจ็บ อันดับแรกคือไม่ได้กลัวเลยกลัวเจ็บ อะไรก็ได้แต่ขออย่าเจ็บ เดี๋ยวไปเจอคุณหมอกับคุณเอกเดี๋ยว ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นหลังวันคริสต์มาสที่เกาหลีแล้วนะคะ หลังวันที่ยี่สิบห้าแล้ว ก็จะมีแบบหิมะประปราย ถนนก็ยังรื่นอยู่ ฟึบ <laughs> นี่นะคะถึงแล้วนะคะ โรงพยาบาลนานะ Hospital นานะ Surgery ของเรา ตึกนี้เลย นานะ Hospital นะคะ
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고
หลังจากถอดสายเดนข้างในปาก หนึ่ง ชั่วโมงแผลข้างในปากก็จะปิดแล้วเราก็จะเริ่มทานนมแล้วก็ทานโจ๊กได้นะคะสิ่งที่ต้องพกสองอย่างก็คือน้ำยาบ้วนปากกับยาที่เป็นห่อแค่นั้นบ้วนปากกับบ้วนทุกสองชั่วโมงแล้วก็ทุกครั้งหลังอาหารอมไว้สามสิบวิแค่นี้จริงๆเรื่องการนอนก็คือพี่ก้าวห้ามนอนตะแคงเลยสามเดือน เพราะต้องใส่หมอนล็อกคอใช่แล้วก็ต้องนอนหน้าตรง
มาก ต้องใส่หมอนรองคอไว้เลยใช่ไหมครับ
ไม่งั้นก็กลัวพี่ก้าวจะตะแคงอะไรเงี้ยก็ตะแคงไม่ได้เพราะว่าเราทำโหนกด้วยเราก็จะมีหมุดที่โหนกด้วยแล้วก็กระดูกทั้งหมดที่คุณหมอเขาตัดนะคะจะเชื่อมกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือหกเดือนไม่เคยทำศัลยกรรมมาได้แต่ก่อนหน้านั้นพี่ก้าวจะต้องระวังไม่เคี้ยวของเหนียวของแข็งโดยเด็ดขาดปลาหมึกแห้งน้ำแข็งเยลลี่และถั่วห้ามห้ามกินเลยหกเดือนคืออะไรที่พี่ก้าวรู้ว่ามันต้องใช้แรงซึ่งอันนี้มันมาจากการทำโหนกไม่เกี่ยวอะไรกับกรามกับคางเพราะโหนกเป็นจุดที่ตัดแล้วมีน็อตแล้วมันเป็นจุดที่เราแบบใช้ในการบดเคี้ยวพอเราครบเจ็ดวันนะช่วงแรกเราจะมีต้มโจ๊กไปให้แต่ว่าพอครบเจ็ดวันนะพี่ก้าวต้องกลับมากินข้าวสวยตามปกติแล้วข้าวแล้ว
ใช้ชีวิตง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย
ง่ายกว่าที่คิดค่ะ
ตอนแรกก้าวมองไว้ว่ามันยากกว่านั้น
ไม่ไม่
ก้าวมองว่ามันต้องใช้เวลานานกว่านั้นอะไรเงี้ย
ประมาณวันที่สี่วันที่ห้าถ้าใครสตรองก็กินซูชิได้แล้ว
แรงมาก
จริงๆเพราะว่าเรามีลูกค้าหิวข้าวแล้วเวลาลูกค้าหิวข้าวลูกค้าแทบจะกินหัวเองเลยนะคือเขาหิวข้าวอ่ะ
ก้าวอ่ะก้าวอาศัยว่าก้าวจะลดความอ้วนจาก
อืม
จากสิ่งนี้เลยนะจากการทำมันนี้เลยนะ
เอาจริงๆนะพี่ก้าวไม่ลด
อ้าวเหรอฮะ
เพราะว่า ของหวานที่นี่ดีมากแล้วพี่ก้าวก็จะกลายเป็นคนที่กินของหวานได้และพี่ก้าวจำเป็นต้องบำต้องบำรุงโดบนิดนึงดังนั้นก็คือทั้งทีรามิสุของหวานน้ำหวานทุกอย่างที่ประเทศนี้คาเฟ่ทุกอย่างอ่ะพี่ก้าวกินได้นั่นคือพี่ก้าวสามารถไปร้านคาเฟ่ทุกร้านในประเทศนี้ได้หลังจากผ่าถ้ากินเผ็ดเดือนหนึ่งห้ามกินแอลกอฮอล์นานนะคะพี่ก้าว
ห้ามกินแอลกอฮอล์นานเท่าไหร่คะ
นานที่สุดที่พี่ก้าวจะทำได้อย่างน้อยหนึ่งเดือน
ว่าหนึ่งเดือนสบายมากค่ะ
งั้นสามเดือนแล้วกันค่ะ
สามเดือนอาจจะนานไป ให้เต็มที่เดือนครึ่ง
เราต่อรองกันที่สองเดือนได้ไหมคะโอเคค่ะตกลงนะคะใช่ไหมคะโอเครู้เรื่อง
สองเดือนได้ค่ะ แอลกอฮอล์มันไม่ได้ช่วยล้างแผลเหรอคะ
ไม่ค่ะพี่ก้าวเดี๋ยวเอาสีฟ้ากรอบไปนะคะนั้น ไม่ได้แล้วก็บุหรี่บุหรี่จำเป็นต้องงดเลย
ได้ค่ะ
แล้วก็เรื่องส้มตำเนี่ยอาจจะต้องงดเกินเดือนนะคะเอ๋ไม่รู้ว่าปกติพี่ก้าวทานไหม
อันนี้เรื่องใหญ่เลยอะ
ใช่แต่ว่าความแซ่บอะพี่ก้าวเราต้องโบกลาโบกมือลาเลย
เกินเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าแผลในปากล้วนๆเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
รอดูหน้าพี่ก้าวกัน
ได้ค่ะ
รอคุณหมอกันค่ะ
ฝากติดตามด้วยค่ะ
คุณหมอจะทำให้นะคะ โครงหน้า สาม จุดเนาะก็จะมีโหนกแก้ม มีเหลากราม แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอจะแต่งคางให้เข้ากับโครงหน้าใหม่ของเรานะคะ รอยรอบๆหูนะคะ จะเป็นรอยสำหรับ lifting กรีดดึงหน้าดึงคอนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะดึงให้แบบเออตึงๆเลยนะคะ แล้วก็จุดสีแดงจะเป็นจุดที่คุณหมอจะเพิ่ม volume ให้ด้วยการเติมไขมันหน้าเด็กสเต็มเซลล์ให้นะคะ อืม ตามนี้เลย
자고 일어서 보실까요? 지방
ตรงคางตอนนี้คุณหมอ plan ว่าจะตัดประมาณนี้นะคะ คล้ายๆเหมือนเป็นรูปตัวทีเนาะ แล้วก็พยายามเข้ามาหากันให้มันเป็นรูปตัววีนะคะ ตรงกลางก็เหมือนกัน เดี๋ยวคุณหมอจะตัดตรงเหลี่ยมแล้วก็เหลาให้นะคะ เหลายาวมาถึงปลายคางเลยเนาะ โหนกแก้มเหมือนกันนะคะ อืม จะตัดแล้วก็เดี๋ยวจะใช้วิธีดันเข้าไปเนาะ ที่มันนูนออกมาด้านข้างเนี่ยก็จะ smooth ขึ้นนะคะ อืม ประมาณนี้เลย น่าจะเล็กลงมากเลยค่ะ อืม โอเค เด็กคำซามิดา
ทำในการทำโครงหน้าสามจุดก็คือว่าคุณหมอจะเอาตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ต่อเชื่อมด้วยหมุดน็อต แล้วนี่ก็เชื่อมด้วยหมุดน็อต กรามนะฮะ โหนกกรามนะฮะ แล้วก็คางเนี่ย สิ่งที่คุณหมอจะทำก็คือจะเจียออก ทุกอย่างก็คือจะหน้าเล็กลงและหน้าสั้นขึ้น เดี๋ยวเราชมกันค่ะว่าเป็นยังไงผลลัพธ์
ตอนนี้นะคะก็เป็นซีรีส์สองของพี่เก้าเหมือนรถห้าวันสองซีรีส์
ใช่ค่ะ ที่สุดเลยวันนี้คือวันวันจริง
ซีรีส์แรกเผือกยังอยู่เลยจ้ะ
ซีแรกนี่คือเหมือนเหมือนเป็นแบบว่ามอเตอร์ไซค์
ใช่
อันนี้มาเป็น
เฟอร์รารี่เฟอร์รารี่ใช่
เฟอร์รารี่แล้ว
เตรียมซิ่งสุดฤทธิ์
เดี๋ยวซิแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่เก้าจะไหวหรือไม่ไหวตอนตื่น อันนี้ลุ้นทุกคนนะพยาบาลพยาบาลลุ้น
ต้องไหว
คนดูแลลุ้น
ต้องไหวค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ว่ากลัวเจ็บ
กลัวเจ็บ อ่ะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ ส่งพี่เก้าเข้าผ่าตัดทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่เก้าแล้วรอติดตามชมนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
E N N E.
เดี๋ยวออกแบบเคสให้ก่อนนะคะ
เขาเห็นจริงๆอยากให้มันกลับมา
ทำขึ้นมา
มีใครมาชั้นเฟเมอร์ มีใครมาชั้นสิบสามแล้วบ้าง
สายเดินเลือดตัวนี้มันทำให้อาจจะทำให้เราอึดอัดเนาะ
이것도 한번 닦아드릴게요.
เดี๋ยวเขาเช็ดที่หูให้ด้วยนะคะ
귀 안에.
มันจะมีพวกแบบคราบเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะ
혼날까봐 완전 다 닦아내질 못하고.
เออ เขาจะพยายามเช็ดให้สะอาดที่สุดนะคะ แต่ไม่เช็ดแรงจนเกินไป ไม่สะอาดจนเกินไปนะ เดี๋ยวเราจะเจ็บนะคะ
어.
มันจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะคะ พี่ก้าวอย่าเกร็งนะคะ ไม่เจ็บมากนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จนะคะ สเปรย์ยานะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ รีแลกซ์นะคะ นั่งอย่างนี้เลยนะ นั่งอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวหมอสอดกล้องเงยกล้องเข้าไปเองนะคะ ตอนนี้พูดได้ไหมคะ นิดนึง 말하기 힘드세요
오른쪽은 괜찮으신 거?
ตอนนี้จมูกเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นแล้วเนาะ네, 네, 나았습니다
사진
นะคะสามสี่คือหลังนะคะ ตอนนี้สะอาด
네, 청소하 고 이제 뚫린 상태라서 괜찮으실 거고.
สะอาดหมดจดแล้วค่ะ
วันนี้ตัดไหวตากับจมูกนะคะนี่น้องเฟรมจากเอซูจารีนะคะ ไม่ช้ำเนาะ เอาอะไรบอกไม่ช้ำพี่ดอก
ตอนนี้ผิวมันเป็นสีเหลืองแล้วครับพี่ก้าวแสดงว่ามันใกล้จะหายจะหายแล้วครับความช้ำคือกำลังไปหมดแล้วครับ
เอาเหรอฮะ อันนี้ความจริงหรือฉีด
อันนี้ อันนี้ความจริงครับปกติเวลาเพิ่งทำมามันจะช้ำเขียวช้ำม่วงใช่ไหมครับแต่พอเวลาผ่านไปปุ๊บเป็นผิวสีเหลืองเมื่อไหร่แสดงว่าความช้ำความม่วงความเขียวตรงนั้นนะครับมันหายไปแล้วมันกำลังจะกลับคืนปกติแล้วครับ
โอเค อ๋อ โอเค เราจะกลับกลายมาเป็นคนเหมือนเดิมนะคะจะไม่เป็น Angry Bird แล้ว หน้าเป็น Angry Bird มาสามวัน
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สระผมได้แล้วก็ถอดผ้ารัดหน้าได้เลยนะครับถอดสองชั่วโมงใส่สองชั่วโมงหลังจากนั้นตอนกลางคืนตอนนอนก็ไม่ต้องใส่แล้วครับ
자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음.
아,
초등 학교
ใช่ค่ะ
영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아.
음,
하루에
คุณหมอบอกว่านะคะอาการบวมตอนนี้ก็คือปกติดีนะคะไม่ได้บวมเยอะมากนะคะ
예, 불편하신 거 있으신가요?
อ่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรืออะไรที่กังวลอยากสอบถามคุณหมอไหมคะ
그 래요. 붓기 주사 하나 맞고 가시고, 어,어, 붓기 주사 놔드릴게요. 네.
เดี๋ยวคุณหมอนะคะจ่ายสั่งยาให้ฉีดยาลดบวมที่ก้นให้นะคะวันนี้เนาะโอเค
พอออกไปทานข้าวอยู่หนึ่งวัน กับสภาพอากาศที่เป็นใจสุดๆในการออกไปกินข้าวของเรา นี่ค่ะ หิมะขาวโพลนครับ ลื่นไม่ลื่น ดูกันป่ะร้านอาหารอย่างสวัสดิภาพนะคะ เกือบลื่นลงไปหนึ่งแมตช์ มาดูกันว่าเราสั่งอะไรกินบ้าง ซุปเนื้อแบบฉ่ำแบบเผ็ด เผ็ดน้อยนะเขาเขียนว่า mild spicy ดูจากสีแล้วก็น่าจะ mild หรือเปล่า แล้วก็มี มันดูนะคะ เกี๊ยวกิมจิกับ หมูนะคะ ถ้าทานมาแล้วแบ่งออกมานี่เครื่องเคียงฉ่ำกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ กลับมาร้านอาหารไทยอีกหนึ่งรอบ ชื่อร้านว่า Amazing Thai ปะเออ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งรอบมา
อีกหนึ่งรอบเพิ่มความแซ่บเนาะให้ชีวิต
เพิ่มความแซ่บกว่าหน้าที่บวมขึ้น
เขาเรียกว่า ไม่ยอมรับสภาพ คือต้องสู้ถึงจะชนะ
แต่ดีแล้วครับทานเยอะๆอืมจะได้เย็บสดอีกรอบหนึ่งเย็บสดเลยนะครับพี่ก้าว
ไหมจะได้หลุดใช่ไหม ไม่ สู้มากค่ะ
รู้สึกว่าพี่ก้าวกินไม่ได้แน่นอน เรารู้สึกว่ามันเผ็ด
เลิศ สบายใช่ไหมคะ ชิล
อร่อย
อร่อยไหมคะ
มาก เป็นการแบบ ส่งท้ายวันคืนข้ามปีอย่างอบอุ่นและเผ็ดร้อน
และเผ็ดร้อน
เหมือนปีที่ผ่านมาของเรา อบอุ่นและเผ็ดร้อน
คืนข้ามปีค่ะ
คืนข้ามปีของดิฉันนะคะ ฉลองกับรามยอน และปูอัด Black Coffee Non Sugar และ
และ
ไลฟ์จากสยามพารากอน นะฮะก็เหมือนอยู่เมืองไทยแล้วฮะ ทำได้เท่านี้จริงๆดีที่สุดเท่านี้แล้วข้างหน้าโรงแรมก็คือเหงามากร้องคนรอร้องไห้กันอยู่นะตอนนี้
เหงาเงียบสุดๆเกาหลี
มากเกาหลีเหงามาก เดี๋ยวเรามาไปอบ ตู้ไฮ hyperbaric นะคะ เพื่อทำการลดบวมแล้วก็ลดรอยช้ำให้หายเร็วนะคะ เมื่อกี้จบแล้วก็จะมีแต่การกินนะของเราอ่ะ ใช่ คือของคุณเอ๋เนี่ยไฮโซอย่างหนึ่ง นางก็มีห้องของนางอยู่ที่นี่ใช่ไหม แล้วนางก็ซื้อตู้อบไว้เลยที่ห้องไว้สำหรับลูกค้าของคุณเอ๋เซอร์เจอรี่ทุกท่าน สามารถเข้าได้เมื่อไหร่ก็ได้เลย เลิศมา ซื้อเองเลยไม่ง้อโรงพยาบาลเชิด กูยอม ยอมไม่เอาจริงๆ
โอ้ย นะครับ โอเค ถ้าพร้อมไหมครับ
ไปดูนะคะยังไม่พร้อมเท่าไหร่ ไปค่ะ
โอเค
เธอ
เริ่มเลยครับ ส่งวิญญาณ แล้วมัมมี่
붓기는 이제 좀 빠지면서 점점 다 자연 스러워질 거 예요.
คุณหมอบอกว่าผลการผ่าตัดโดยรวมนะคะโอเคดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังจากอาการยุบบวมลงแล้วนะคะหน้าเราก็จะธรรมชาติมากขึ้นจะเข้ากับใบหน้ามากขึ้นนะคะ
여기 이제 옆쪽에 약간 울퉁불퉁하고 이런 부분들은 전부 다 이렇게 나중에 한 한 달 정도 되면 다 매끈해지니까 걱정 안 하셔도 돼요.
อืมตรงนี้นะคะที่เป็นตะปุ่มตะป่ำตรงนี้เนาะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะระยะเวลาผ่านไปนะคะมันจะเรียบนะคะอันนี้ไม่ต้องกังวลมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอยากถามคุณหมอไหม
อยากถามว่าต้นจมูกอันเนี้ยมันเป็นซิลิโคนหรือว่าเป็นกระดูกหรือว่าเป็นอะไรอะคะ
콧대는 실리콘 맞 죠?
음, 맞아요. 실리콘 들어갔 어요.
เป็นซิลิโคนนะคะอืมเป็นซิลิโคน
요렇게 이제 줄이고, 쌍쪽 요렇게 이제 줄이고, 턱끝도 이제 요렇게 줄여서 요렇게 V라인을 만든 거거든요.
อืมโหนกแก้มนะคะคุณหมอทำให้เล็กลงนะคะตรงโหนกก็จะเห็นว่าอ่ามันเล็กลงเนาะดูละมุนขึ้นนะคะตรงกรามนะคะคุณหมอทำให้มันเรียวเนาะจนถึงปลายคางนะคะปรับเล็กน้อยนะคะเพื่อให้รับกับใบหน้าเรานะคะถ้าจะเห็นก็จะเป็น V-line มากขึ้นนะคะดูจาก ซี ที เนาะ
여기 좀 영상이 흐려져서 그런데 뭐 잘 잘려 있고요. 뼈도 잘 붙어 있 고, 음.
อ่ะรูปด้านข้างนะคะที่เราเห็นเป็นแบบคลื่นๆแบบนี้คือเราถ่าย ซี ที แล้วเราขยับเนาะมันก็เลยเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่า
เป็นโหว่ๆใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เป็น
네, 잘 잘 려 있 고 뼈도 잘 붙어 있고 잘 됐어요.
อืมอันนี้รูปด้านข้างเนาะ
네.
อืมผลการผ่าตัดโดยรวมโอเคดีเลยนะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะเนี่ย 감 사 합니다
감사합 니 다 고맙습 니 다
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วคะ
วันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วค่ะหลังจากการผ่าตัดมาค่ะ
ตอนนี้เกี่ยวกับอาการเจ็บปวดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นตามลำดับนะครับวันแรกก็จะเจ็บบ้างนิดนึงแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆพอรู้สึกว่าพอวันที่สามปุ๊บทุกอย่างก็ไม่เจ็บแล้วเลยก็มาจนถึงวันนี้ก็คือไม่เจ็บแล้วเลยแต่มันจะมีอาการตึงๆอยู่ค่ะ
วันแรกก็คือตอนนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็เป็นตามลำดับอย่างที่บอกเป็นตามกราฟครับคือว่าแรกมันก็จะเจ็บมากแล้วก็ไล่ลำดับเจ็บน้อยลงจนถึงอาการบวมก็เช่นกันก็คือบวมมากมาจนถึงตอนนี้รู้สึกว่ามันบวมน้อยลงมากๆค่ะปากได้ไม่กว้างเท่าที่สุดเท่าที่เคยทำได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็เข้าใจว่ามันเป็นขั้นตอนของการรักษาก็มันเป็นไปตามขั้นตอนก็เดี๋ยวคงจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ใช้ชีวิตปกติทุกอย่างเลยค่ะก็คือไปเที่ยวทานทุกอย่างแต่ว่าทานคำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ระวังเรื่องแผลคอยบ้วนปากดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้มีอุปสรรคในการใช้ชีวิตเลยค่ะ
ตัดใหม่แล้วเนาะ แล้วก็แผลอ่าทุกอย่างแผลกรีดอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ใจการดูแลของทีมงานของทางโรงพยาบาลมากๆเลยก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ
โอเค
ไปนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะว่าการ modify ครั้งนี้ของเราจะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ และจะมาเป็นผู้หญิงที่ตัวจริงสวยกว่าในรูปเหมือนทุกคนของคุณเอหรือเปล่า ยังไงฝากติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย